วิธีลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet วิธีลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินดิจิทัลทำแบบนี้ เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐครับ โอเค ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณไปลงทะเบียน ให้คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท พูดง่ายๆครับ คุณดูคลิปนี้จบ คุณจะได้ หนึ่งหมื่น บาท ก่อนใครแน่นอน เพราะคุณทำก่อน ทำก่อนได้ก่อน โอเค มาทำไปพร้อมกัน อันดับแรกสิ่งที่คุณต้องมีก่อนเลยก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งหน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะครับ ทางรัฐ แต่ท่านทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ท่านดาวน์โหลดกันเรียบร้อยติดมือถือนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่ทำทานการดาวน์โหลดเนี่ยไม่เป็นไร วิธีการดาวน์โหลด ผมได้จะทำเอาไว้อย่างละเอียดมากๆ มีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้นะครับ หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เป็นคลิปแนะนำเอาไว้ให้ก็ไปดูนะครับ ก็แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปทางรัฐ ก็สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้นะครับ ถ้าคุณเป็น Android ก็เข้า Play Store เป็น iOS ก็เข้า App Store นะครับ โอเค ผมติดต่างว่าทุกคนเนี่ยมีแอปทางรัฐแล้วนะครับ สมมติว่าคุณมีแอปทางรัฐเรียบร้อย เหมือนกับผมแล้วตอนนี้ โอเค พอมีแล้ว อ่า เราไปต่อ ก็คือเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาครับ อันดับแรก เปิดแอปทางรัฐ แนะนำว่าก่อนเปิดเนี่ย ให้คุณนี่นี่ก่อนนะครับ อัปเดตแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดนะ เพราะว่าต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุด ถึงจะมีหน้าจอแบบที่ผมกำลังจะโชว์ให้คุณนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญครับคือใส่ PIN code ที่เราตั้งกันนะได้ผมได้สอนเอาไว้แล้ว ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ หลังจากใส่ PIN code เสร็จระบบก็จะพามาสู่หน้านี้เลยครับ ก็คือหน้าหลักของแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งคุณจะเจอเยอะแยะมากมาย ในส่วนของบริการกล่องข้อความการตั้งค่านะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือให้คุณเข้ามาที่บริการ ซึ่งทุกคนจะอยู่หน้าบริการอยู่แล้ว และคุณจะเจอหมวดหมู่เยอะมากมาย นโยบายภาครัฐ ยานพาหนะ การเงิน สุขภาพ ข้อมูลของฉัน สวัสดิการ สาธารณูปโภค การศึกษาเนี่ยเลื่อนไปมีสุขภาพ ที่ดินที่อยู่ คดีแจ้งเหตุ เรื่องรัฐคนพิการ การงาน การอาชีพ การศึกษา อันนี้คือหมวดหมู่ที่เยอะมาก แต่ข้อสำคัญของเราที่เราจะไปทำกันครับ คือตรงนี้นะครับ ก็คือนโยบายของรัฐบาล นโยบายของรัฐบาล แล้วก็ให้คุณเข้าไปที่กดเข้าไปนะ นโยบายรัฐบาลกดเข้าไปปุ๊บ คุณจะเจอนโยบายของรัฐบาลครับ เขาก็จะมีเขียนว่าเนี่ยตรงนี้เลย ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet บริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet หรือเงินดิจิทัลเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะ ที่เขาบอกว่าลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในแอปทางรัฐ ทำยังไงยืนยันตนอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย แบบนี้ครับทำแบบนี้นะคุณหาตรงนี้ให้เจอ หากคุณหาไม่เจอ สมมุติว่าหาตรงนี้ไม่เจอนะ ผมจะเข้าหาวิธีอีกที่หนึ่งให้เจอนะครับ ถ้าคุณหาตรงเมื่อกี้ไม่เจอสมมุตินะ ก็กดตรงนี้นะหากำลังหาอะไรอยู่เนี่ย พิมพ์คำว่าลงทะเบียนไป จริงๆคำว่าลงทะเบียนก็ขึ้นละ เนี่ยพิมพ์คำว่าลงทะเบียนมันก็ขึ้นแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ ถ้าพิมพ์ลงทะเบียนธรรมดาไม่เจอก็พิมพ์ตามที่เลยครับ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปได้ โอเค อ่ะทีนี้เนี่ยผมจะเข้าแบบ กรณีง่ายสุดนะครับ คือสมมุติว่าคุณเจอทุกคนนะนโยบายภาครัฐกดตรงนี้เข้าไป อ่ะแล้วก็เข้าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet บริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet กดเข้าไปครับ พอกดปุ๊บ นะหน้าจอก็จะขึ้นครับ รายละเอียดบริการ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet ผู้ให้บริการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่อไปนี้ ก็เขาก็จะพูดครับว่าขอเข้าถึงข้อมูลอะไร เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็สามารถเนี่ยตรงนี้เขาก็จะกดปุ๊บก็จะเห็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับอ่าโอเค อันนี้ปิดไป โอเค ข้อสำคัญคือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้อ่านรายละเอียดนะครับว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet นะครับผ่านแอปทางรัฐ ทางรัฐทางรัฐ ง่ายจบครบทุกช่วงวัยโอเคก็จะขึ้นมาครับเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยสำนักงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะมีบอกครับว่าอายุ สิบหก ปีจะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เงินฝากกำหนดไม่เกิน ห้าแสน บาท นับยอดบัญชีเงินฝากถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเงินฝากดังกล่าวต้องเป็นเงินฝากสกุลเงินบาทในธนาคาร พาณิชย์และธนาคารของรัฐเท่านั้น ไม่นับรวมสลากออมสิน อ่า สลากออม สลากออมทรัพย์นะครับ สลากออมทรัพย์ โอเค ไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ โอเค แล้วก็ รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีวัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี สองห้าหกหก ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหก และนับรวมทุกรายการ ที่ยื่นในระบบภาษีเงินเดือนค่าจ้างค่าฟรีแลนซ์อะไรต่างๆ อันนี้คือรายได้ที่ไม่เกิน นะครับ การลงทะเบียนจะเริ่มต้นภายในไตรมาสที่สามของปี สองห้าหกเจ็ด และจะเริ่มใช้งานภายในไตรมาสที่สี่ของ สองห้าหกเจ็ด ไตรมาสที่สามก็ไตรมาสที่หนึ่งคือเดือนหนึ่ง สอง สาม ไตรมาสที่สองคือเดือนสี่ ห้า หก นะครับ ไตรมาสที่สามก็คือเดือน เจ็ด แปด เก้า คือกรกฎาคมสิงหากันยานะครับ โอเค แล้วก็เกณฑ์ซื้อสินค้าเนี่ยยังเป็นซื้อสินค้ากลุ่มเดิมยกเว้นบริการสินค้าต้องห้าม คือสินค้าอบายมุข น้ำมันบริการออนไลน์เป็นต้นนะครับกระทรวงพาณิชย์กำหนดเพิ่มเติมเกณฑ์ร้านค้าขนาดเล็กยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ผมเล่าไปหมดแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าพอเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำกันตรงนี้ก็คืออันนี้มีเกี่ยวกับบริการสามารถอ่านได้บริการสำหรับการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet นะครับ เนี่ยก็จะมีให้อ่าน เยอะมากนะ นะครับตรงนี้ก็อ่านไป โอเคพอทุกอย่างเรียบร้อยจบแล้วสิ่งที่คุณต้องทำครับคือคำว่าอนุญาตด้านล่างนะครับ คำว่าอนุญาตตรงนี้คุณต้องกดอนุญาตนี่คือการเปิดนะครับขอรับ digital wallet กดอนุญาตถ้าไม่กดตรงนี้ คุณจะไม่ได้เงินนะต้องกดนะครับโอเคกด อนุญาตครับ พอกดเสร็จเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับลงทะเบียนโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน digital wallet นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำต่อกันครับแต่ณปัจจุบันคุณต้องกดอย่างนี้ก่อนนะครับให้ทุกคนเนี่ย มาถึงขั้นนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้เงินก่อนใคร โอเคครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆอะไรยังไงเนี่ยก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ทำแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยสมัครแล้วติดปัญหาอะไรหรือให้ผมช่วยอะไรเนี่ยก็ บอกผมได้นะครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือจะกดชื่อแอดไลน์มาสอบถามกันได้ก็ทยอยตอบนะครับเพราะว่าคนส่งข้อความมาค่อนข้างเยอะมากๆโอเคครับอ่ะนี่ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย เสร็จสิ้นไปนะครับแต่ตรงนี้จะสามารถทำเป็นบริการโปรดก็ได้ จะจัดการข้อมูลบริการก็ได้นะครับ นี่แล้วก็จะปิดไปก็ได้ นะครับโอเคเนี่ยพอคุณกดเข้ามาใหม่ครับในลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet เขาก็จะขึ้นแบบนี้ละเตรียมพบกันเร็วๆนี้ คุณต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าพอกดเนี่ยสมมุติพอเข้ามาหน้าใหม่เลยเปิดแอปมากดนโยบายภาคนโยบายรัฐบาลครับแล้วก็กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ digital wallet ปุ๊บต้องขึ้นแบบนี้ละ เตรียมพบกันเร็วๆนี้ถ้าเกิดหน้าเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะครับ นะเผื่อบางทีมีหน้าจอที่เปลี่ยนไปแล้วก็มีการอัปเดตแต่ล่าสุดทุกคนจะต้องกดตามที่ผมบอก โอเคแล้วพอคุณได้หน้านี้ก็ยินดีด้วยครับคุณ คือเริ่ม เตรียมพร้อมที่จะรับเงินแล้วพอเขาเปิดปุ๊บเขาตรวจสอบคุณสมบัติอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยว่ากันอีกทีนะครับโอเคอวยพรทุกท่านได้เงินกันทุกคนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับผมจะนำฝากทุกท่านอย่างแน่นอนเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ